สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ครัวแหม่มนัทก็จะพาเพื่อนๆมาชมเมนูนะคะ ง่ายๆอีกเช่นเคยค่ะ เป็นไก่หมักน้ำปลานะคะ เขาเรียกไก่แช่น้ำปลาเนาะ ไก่แช่น้ำปลาก็ไม่มีอะไรมากเลย ซื้อไก่มาจากห้างนะคะ หนึ่งแพ็คนะคะ เป็นปีกไก่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าปีกไก่บนหรือเปล่า ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ไม่ชอบเค็ม ปีกไก่บน นะนับชิ้นก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรามีเจ็ด เจ็ดชิ้น แล้วก็ใส่ผงรสดีเข้าไปนะคะ ผงปรุงรสนะคะ นิดหน่อย
ให้ให้มันมีรสชาตินิดหน่อย
ให้มีรสชาตินิดหน่อย เมนูนี้การันตีเลยว่าอร่อยมาก เมนูสำหรับแบบคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะกินอะไรแล้วนะคะ แบบง่ายๆ คือไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรแบบยากเลย เรา เราซื้อไก่มาแพ็คนึงนะคะ หมัก อ่า แช่น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ใส่ผงรสดีนิดนึง แค่นี้ก็ได้ละหนึ่งเมนู เป็นปีกไก่ทอดนะคะ ปีกไก่แช่น้ำปลา อันนี้แหม่มทดสอบแล้วนะคะเพื่อนๆ คือว่า ถ้าเราทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันอะ มีความรู้สึกว่า เนื้อหรือว่าอะไรมัน มัน มันจะไม่ ไม่โอเคเท่ากับการที่เราทอดกระทะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามันลองทำทั้งสองอย่างแล้วรู้สึกว่าการทอดด้วยน้ำมันในกระทะเนี่ยจะเหมาะกับปีกไก่ที่เราทำมากกว่า แต่บางคนก็อาจจะชอบแบบหม้อทอดไร้น้ำมันก็ง่ายๆนะคะ คือหม้อทอดไร้น้ำมันเราก็ทำได้หลากหลายเมนูอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแบบปีกไก่ทอดเนี่ย มันชอบเอาไปทอดในกระทะมากกว่านะคะ ประมาณนั้น เราหมักประมาณกี่นาทีอะคะ
สิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีนะคะ เราแช่น้ำปลา
หรือว่าอยากให้เค็มกว่านั้นก็ ก็
คะ
ก็นานกว่านั้นถ้าอยากให้เข้ารส นี่เจ็บ
ค่ะ อันนี้เราแช่ไว้ก่อนประมาณ สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการทอดน้ำปลา เอ่อ ไม่ใช่ทอดน้ำปลาพูดผิด ขออภัยค่ะเพื่อนๆ ทอดด้วยกระทะนะคะ นี่ค่ะ เมนูเช้านี้นะคะของเราวันหยุดค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปถัดไปค่ะ
เอา